ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai จะมาเพิ่มมากกว่านี้ 3-4 เท่า แล้วพลเอกประยุทธ์จะอยู่ได้อย่างไร จะเป็นสีไหนก็แล้วแต่ ขณะนี้คือคณะหลอมรวมประชาชนไล่ประยุทธ์ ที่กำลังทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ ให้มีกระแสดังกว่านักร้องดังแจ็คสันหวัง ขอให้วันที่ 21 สิงหานี้ มารวมตัวกันให้มากๆ หมู่นี้ฝนตกเป็นธรรมดาที่เห็นขี้หมูไหล วันเสาร์ที่ปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ ของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออม Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ